รายงานศัตรูฉบับต่อไป เราจะมาพูดถึง Crawler หนึ่งในศัตรูสายพันธุ์พื้นฐานที่คุณจะพบเจอในสนามรบ แม้ว่าพวกมันจะดูเหมือนไม่มีอะไรน่ากลัว แต่อย่าได้ประเมินค่าพวกมันต่ำไป เมื่อพวกมันรวมตัวกันเป็นฝูงเยอะ Crawler จะสามารถเป็นภัยคุกคามที่จะจัดการได้ยาก Crawler เป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์หนอนขนาดเล็ก มีรูปร่างคล้ายสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ลำตัวยาว เคลื่อนไหวช้า พวกมันเคลื่อนที่ช้าและโจมตีอ่อนแอ แต่จำนวนที่มากพวกมันก็ทำให้ยากต่อการควบคุมสถานการณ์ ถึงแม้จะมีพลังชีวิตปานกลาง แต่เมื่อพวกมันเข้ามาเป็นฝูง ความเสียหายสะสม อาจทำให้คุณนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ควรใช้อาวุธปืนกลเบาและปืนพลาสมาเพื่อกำจัดพวกมันอย่างรวดเร็ว หากพบเจอพวกมันจำนวนมาก ให้ใช้ระเบิดหรืออาวุธพื้นที่เพื่อลดจำนวนพวกมันอย่างมีประสิทธิภาพ จำไว้ว่าแม้ Crawler จะเคลื่อนที่ช้าโจมตีอ่อนแอ และพลังชีวิตไม่สูงนัก แต่พวกมันก็เป็นภัยคุกคามที่อันตรายเมื่อรวมตัวกันเป็นฝูง อย่าปล่อยพวกมันเข้าใกล้คุณมากเกินไป และเตรียมอาวุธให้พร้อมเสมอ